ทุกคนตอนนี้อยู่ในช่องข่าวGOT7นะครับ แอดได้ย้ายมาทำคลิปลงช่องนี้แทน เพราะว่าช่อง Beaver News โดนปิดกั้นการมองเห็นหนักมากเลยครับ และสำหรับข่าวสารในคลิปนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าน้อง BAMBAM มีเรื่องให้พวกเราได้คิดแล้วก็ติดตามกันอีกแล้วครับ แต่แอดต้องขอเริ่มกันที่รูปโปรไฟล์ของน้อง BAMBAM เขานี่แหละครับ ใน Twitter น้องได้มีการเปลี่ยนภาพใหม่ และใดๆก็คือจะรอให้คนอื่นเนี่ยมาแกงภาพตัวเองทำไมใช่ไหมฮะ ก็แกงตัวเองไปเลยสิครับ เอ็นดูไม่ไหวจริงๆฮะ และสำหรับภาพที่เห็นนี้เองนะครับ ถ้าให้แอดบอกก็คือน่าจะเป็นภาพตอนที่น้องอยู่หลังเวทีที่งานเขาดาวพัทยานี่แหละครับ และสำหรับข่าวสารต่อมาก็น่าจะเป็นเรื่องที่เราเนี่ยจะต้องเกาะติดแบบขอบสนามกันเลยทีเดียวครับ เพราะว่าน้องได้มาโพสต์เป็นภาพอีโมจิเป็นรูปของลูกเลมอน 2 ลูกครับ ก็ทำเอา Twitter นะครับ แตกตื่นเลยฮะ เพราะว่าอยากรู้ว่าความหมายของเลมอน 2 ลูกนี้คืออะไร น้องกำลังจะ spoil ชื่อเพลงใหม่ของอัลบั้ม BB3 หรือไม่ หรือว่าน้องกำลังจะเค้าดาวนะครับว่าอีก 2 วันจะมีการปล่อย teaser สำหรับการ comeback อัลบั้ม BB3 หรือเปล่า แฟนๆ นะครับก็ต่างคาดเดากันไปต่างๆ นานาคือเยอะมากๆเลยครับ แล้วทุกคนล่ะฮะ คิดว่าลูกเลมอน 2 ผลอันเนี้ยที่น้องได้เอามาโพสต์แล้วก็เอามาบอกทุกคนคืออะไร เราก็มาร่วมแชร์กันนะครับ มาช่วยแอดหาคำตอบกันหน่อยนะ และนี่ก็เป็นข่าวสารอัปเดตของน้อง BAMBAM นะครับที่แอดนำมาฝากกัน ยังไงก็ต้องฝากทุกคนกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องข่าวGOT7ไว้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้แอดก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆในการรับฟังคลิปนี้ สวัสดีครับ